สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อุ้ย เอ้ย วันนี้บ่าวสนกะเลาะหาเบิ่งหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง เลาะเบิ่งหน่อไม้ไปแกงแลงพี่น้องเอ้ย แห้งๆ เป็นสิมีจักหน่อบ่ครับ พอได้แกงบ่ ฝนบ่ตกค่ำพี่น้อง อันนี้มีบ่ มีกอเดียววะนี่ คนหาหลายๆ มันสิมีหน่อให้บ่พี่น้อง มันสิได้พอแกงบ่ มันสิมีให้พอแกงบ่พี่น้องเอ้ย มีหน่อมีแหนงบ่ นี่ครับพี่น้อง มีกอเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะมีหน่อมีแหนงมีแซงเผาให้บ่พี่น้องเอ้ย พอได้แกงบ่พี่น้อง คนหลายกว่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คนหาหลาย แต่มันมีกอเดียวอยู่นี่ โอ้ แห้งเลยพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคักเด้ มีหน่อมีแหนงบ่พี่น้อง ต้องหาเบิ่งข้างในพี่น้อง โอ้ แค่นี้ก่อนพี่น้อง เข้าข้างในก่อน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ